ยงเป็นเงี้ย
เอ้า ทำไม่ได้ กูทำได้ของกู
มันมีเหตุการณ์คือเห็นบอกว่า
เป็นแต่คนเป็นโรคเป็นภัย ปงยงเป็นเงี้ย จะไปทำไงได้
เกิดขึ้น
ก็คือสองคนนี้ค่ะกำลังจะไปติด
ไม่ใช่คนแข็งแรงจะได้ทำข้าวหลามได้
อุบัติเหตุ
เป็นแต่คนปงยงเป็นเงี้ย
ระหว่างที่ไปค่ะ ที่เข้าไปเนี่ย อันนี้เป็นมุมหนึ่งนะคะ สองคนนี้กำลังจะเอาป้าย ซึ่งป้ายที่เห็นจะเป็นป้ายขนาดใหญ่
คือน้องเบนนะฮะ คนที่โดนป้ายกระแทกศีรษะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
หลังจากออกไปค่ะ เดี๋ยวจะมีภาพอีกมุมหนึ่งบนถนนนะคะ จะเห็นว่าป้ายมันโดนลม
เดี๋ยว
น้องตกลงมา
กูก็เลยฟังเรื่องอะไรก็ไม่ได้
พื้นถนน ใช่ค่ะ แล้วคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเพลย์ภาพไม่เป็นไรฮะ ลมมันตี ใช่ค่ะ แล้วมันสะบัดน้องลงไปเลยฮะ เบื้องต้นเนี่ยตรงจุดนี้คือถนนสายเชียงใหม่ฮอดหน้าวัดม่อนฤๅษีนะครับ ตามโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ 7 วัน ป้ายไวนิลขนาดใหญ่ ปลิวสะบัดกระแทกน้อง แล้วหัวน้องลงไปฟาดกับพื้นอย่างจัง เหตุการณ์นี้น้องสลบไปตั้งแต่วันคริสต์มาสนะฮะ 25 ธันวา คุณผู้ชมฮะ ปรากฏน้องเสียชีวิตแล้ว แล้วเบื้องต้นคำถามคือ ใครช่วยน้องฮะ หลังจากนี้ คุณผู้ชมดู อันนี้คือภาพตอนไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
ไปโรงพยาบาล
ซึ่งตอนนั้นน้องหมดสตินะครับคุณผู้ชมฮะ และที่น่าสงสารก็คือว่า 25 ดูจากภาพเมื่อกี้นี้กล้องวงจรปิด 26 น้องสิ้นลมละ เพราะว่าตอนเย็นที่น้องโดนฟิวเจอร์บอร์ดฟาดเนี่ย แล้วน้องตกลงไปกระแทกกับพื้น ค่ำ 4 ทุ่มน้องเสียชีวิต เห็น